สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้มากับเมนูน้ำเงี้ยวนะเจ้า เมนูนี้เป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นขนาด ช่องน้องก็จะทำบ่อยหน่อยนะเจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกั๋นเตื้อนะเจ้า เป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นก็เลยทำบ่อยนะเจ้า ก่อนอื่นก็ไปตั้งหม้อใส่น้ำ ใส่กระดูก ใส่ดอกเงี้ยวลงไป แล้วน้องก็จะใส่เกลือกับคนอร์ลงไปหนึ่งก้อนนะเจ้า ใส่ในหม้อต้มกระดูก อันนี้ก็เป๋นในส่วนของวัตถุดิบตี้น้องได้เตรียมไว้รอนะเจ้า ในส่วนของพริกน้ำเงี้ยวน้องก็บ่ได้ต๋ำเอง น้องก็ซื้อตี้เปิ้นต๋ำมาแล้ว แล้วก็เปิ้นปรุงมาแล้วนะเจ้า เวลาซื้อพริกน้ำเงี้ยวตี้เปิ้นต๋ำสำเร็จรูปมาแล้ว เฮาก็บ่ได้ปรุงเยอะนะเจ้า ก่อนอื่นก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันฮ้อนก็เอาพริกน้ำเงี้ยวลงไปผัดนะเจ้า พอผัดได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของจิ๊นหมูบดลงไป ผัดหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นนะเจ้า ถ้าใผจะปรุงต๋อนนี้ก็สามารถปรุงลงไปเพิ่มได้นะเจ้า แต่น้องยังบ่ปรุงเตื้อ น้องจะไปปรุงต๋อนตี้น้องเอาไปใส่ในหม้อนะเจ้า ผัดจิ๊นหมูบดกับพริกเข้ากั๋นได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศลงไป ผัดหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นแหมรอบ รอมะเขือส้มสุกได้ตี้ประมาณนึ่งนะเจ้า แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อต้มกระดูกได้เลยเจ้า เมนูน้ำเงี้ยวเป๋นเมนูตี้ชอบกิ๋นขนาดเลย คนในบ้านก็ชอบกิ๋น เวลาน้องทำเมื่อใดนี่หมดหม้อตลอดเลย บ่เกยมีเหลือเลยนะเจ้า พอเอาทุกอย่างมาใส่ในหม้อเสร็จแล้วก็มาปรุง ในส่วนของก๋านปรุงก็เอาตี้ทุกคนชอบว่าได้เลยนะเจ้า ชิมก่อนนะเจ้าว่าเปิ้นจะเก็มหรือว่าจะจ๋าง เพราะว่าพริกน้ำเงี้ยวบางตี้เปิ้นก็ปรุงมาเปิ้นก็อาจจะเก็มนะเจ้า หื้อเฮาจิมผ่อเหียก่อน ก่อนตี้จะปรุง อันนี้น้องก็จะใส่ผงนัวลงไปเพิ่ม แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว น้องก็จะปรุงแค่นี้เลย เพราะว่าต๋อนตี้น้องต้มกระดูกน้องก็ใส่เกลือกับคนอร์ลงไปหนึ่งก้อนแล้วนะเจ้า พอปรุงทุกอย่าง ชิมทุกอย่างจั๊บแล้ว น้องก็จะมาใส่ในส่วนของก้อนเลียดลงไป วันนี้น้องก็ใจ๊ก้อนเลียดสองก้อน แบบจุกๆ ไปเลยนะเจ้า เพราะว่าชอบกิ๋นก้อนเลียดก็เลยใส่เยอะ พอก้อนเลียดสุกได้ประมาณนึ่งแล้วก็มาใส่ในส่วนของเลียด เลียดนี่จะใส่เยอะใส่น้อยก็เอาตี้ทุกคนชอบว่าได้เลยนะเจ้า น้องนี่ชอบน้ำข้นๆ น้องก็จะใส่เลียดเยอะหน่อยนะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ทำง่ายแล้วก็ลำขนาดเลย ใผอยากทำต๋ามก็สามารถไปทำต๋ามได้เลยเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า